I love you I love you
I love you I love you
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 โอ้โห
ฉันเป็นเพียงชายคน
แล้วชายคนหนึ่ง คือชายคนไหน ในเมื่อมีผู้ต้องสงสัยว่าแอบชอบเธอถึงเจ็ดคน หนึ่ง หนุ่มนักกีฬาสายกล้าม ที่คิดว่าตัวเองเป็นบอดี้การ์ด
อย่าเหนื่อยเลย ให้เราช่วยดีกว่า
สอง หนุ่มไฮโซโรแมนติก จดจำได้ทุกรายละเอียด
อย่าให้เรารู้เลยว่าเธอชอบอะไร เพราะถ้าเรารู้เราก็อดหามาให้เธอไม่ได้
สาม หนุ่มนักดนตรีที่ชอบเรียกผู้หญิงทุกคนว่า
ที่รัก
พอแล้วมั้ง สี่ หนุ่มลูกพี่ลูกน้อง สายฮา
ทศกัณฐ์กับนางสีดาเขาเป็นพ่อลูกกัน แล้วเขารักกันได้ด้วยอ่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ
ห้า หนุ่มเดือนมหาลัยตัวท็อป perfect ทุกกระเบียบนิ้ว
ใครๆก็บอกนะ ว่าเราเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในมหาลัยอะเธอเป็นคนแรก ที่เรายอมเปิดเผยมุมโง่ให้เห็น
หก หนุ่มติดใจดี
ไงอีนมใหญ่
นมใหญ่แม่มึงดิ แต่ปากหมาอันดับหนึ่ง และเจ็ด หนุ่มเน็ตไอดอลรุ่นน้องขี้อ้อน
ให้ผมนอนตักพี่ห้านาทีอ่ะ แล้วผมจะทำให้พี่ทุกอย่างเลยนะ โอเคปะ
ก็คนแบบไหนจะมาเป็นคนรัก คนแบบไหนที่คิดถึงกัน จะติดติดไฮโซหรือขี้อ้อนเฮฮาเป็นนักกีฬา
แล้วมาเอาใจช่วยเธอให้หายจากอาการมืดเจ็ดด้าน ใน Secret Seven เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ด สิงหาคมนี้